สวยๆระเบียบวาทะศิลป์แน่พี่น้องครับนิทานเรื่องแรงหลักแรงอธิษฐานนิทานลำในคืนนี้ครับฝากตอนพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับพี่น้องชาวอินทโสดพี่น้องชาวโกสุมพี่น้องมหาสารคามพี่น้องแฟนหมอลำจากสมองสบอนครับวันนี้เดินทางมาเป็นแห่งใจให้กับระเบียบวาทศิลป์ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับไปยังทางด้านของท่านพระปลัดด็อกเตอร์นะครับอภิสิทธิ์มณีครับที่ท่านได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้นำการแสดงมารับใส่พี่น้องในการเฉลิมฉลองกุฏิสงฆ์หลังใหม่นะครับวัดของเฮาในสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับหลังจากนี้แล้วกสิริยำใหญ่ใส่สวยอันไว้ไปรับใส่พี่น้องอยู่ทางบ้านเป่านะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิสำหรับมื้อแรงกับระเบียบวาทศิลป์นะครับขอบคุณความหักความเมตตาจากพี่จากน้องทุกท่านมื้อนี้ที่เดินทางเป็นแห่งใจอยู่เป็นหมู่หมอลำตลอดจนมาสอดแจงน้ำกันพี่น้องครับหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นมือนี้ผิดพลาดประการใด
บ้าน
ตลอดจนข้าบอกข้าจากกิริยาท่าทางนักแสดงอันใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรมือ10 นิ้วศิลปินบนเวทีทุกชีวิตกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวโกสุมพิสัยพี่น้องมหาสารคามในสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับพี่น้องแฟนหมอลำทั้งหลายครับวันนี้มือ10 นิ้วลูกหลานขอยกมือบรรเทาบ่ายแฟนหมอลำทั้งหลายมีงานหาพอกันไหมได้ใดดีขอฝากไว้พ่อใดดอกซอยงานได้กี่หายขอรับต้านเลื่อนอ่านไปปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเลืองพี่น้องไอ้บันนี้คือกงปีศิลาจากนอกกล้วยคือจากผักผีปุ้ยซิไก่จากอาบแจวพี่น้องเมืองหมอลำฟังหมอลำระเบียบวาทศิลป์แล้วโบราณซิเตยสั่งล่าเด้อ พระเอกโบวัชราพระเอกนพนรากรบอกความสุขให้พี่น้องครับแก๊งเรื่องจานสังหารใจครับ
ขอบคุณพี่เบนน้องหญิงหน้าขอนแก่นนะคะ
ลมวอยวอยแดดอ่อนๆตะวันตก เราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่มีเขามาคนน้ำตาลง เขาก็
แต่วันนี้เราได้มา หมดราคาในสายตาเจ้านะ แก่งเลิกจานน้ำบอกให้มาสักวัน แต่ทำไมแสลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสา
มองเห็นน้ำแก่เลิกจานจะได้น้ำของใจมองเห็นน้ำแก่เลิกจานจะได้น้ำของใจใจคนของคนเพื่อน้ำแข็งพวกเขาใจสวยที่มาคอยเอาใจไว้ตัวเดียวคืออายเป็นรถไฟใจบ่โอ้โห โอ้แล้วหักเขาอายกับเจ้าอยู่เก่งเกินกันไล่ตะบังอายมาแก่นอนคนใจของแกมาเลยให้จะมากี่ใจใจลงไปกับแกทักลายแต่คนแก่
เราก็กันดูตะวันตก น้ำตาก็แก่เขาก่อน อย่าพูดทางไปหลงย้ายสายตาตัวนั้นเขาเป็นดินเนอร์ว่า แต่เรานั้นมัน แก่เลิกจานเขามาแดนใจ ลูกสาวสดใสหัวใจไม่มาดูเดิมเห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่า สุดท้ายให้มานั่ง ทางลายจะได้น้อย บ่เคยกับเพียงไกลบ่เคยกับเพียงไกลแต่น้องตัวเจ้าแท้ ยังว่าจะมาให้เลยจับที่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 เร็วพี่เร็วพี่นั่นนั้นแต่จะตั้งใจไอ้ แรงเพชรสัญญาไว้จังและจะมาได้สาบานไว้ ควงเขามาสังหารใจ แต่น้อง น้อง
พระเอกท็อปธนาชัยพระเอกต่อโชคสิริชัยบอกความสุขให้พี่น้องครับ
สายตาเลยจ้องแล้วก็มองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อประมาณเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเกิดความรักปักดวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึงตังตึงตังตึงตังดังทำให้ชายกระบายกระบวนเหมือนคนละตรงสุรามองสายตาแลจ้องแล้วมองประสานเห็นกันทุกเมื่อและไม่เบื่อประวัติเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรช้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเกิดตอนแรกปักดวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดัง ไม่ใช่แล้วก็ไว้กับคนเหมือนคนละตลก มาไม่ใจน้องของจอกตัวเด้ เป็นอย่างเด้อที่มากินกันน้ำไอ้บอกแค่ย้อนน้ำแต่แนวแน่ใจจังพอลงเกินพอทำไรพอทำเข้ามันเก็บเก่ากินดอกจะเต้ก็ไม่ขออยากเสียไปแต่น้ำรักที่หวังแต่งน้องสาวไม่ลวงเจ้าให้เรารอเลยปากจับใจยัง อยู่บนใบบอนตะวันวันเว้นดนตรีน้องนารีอย่าได้ก่อนความรักของเจ้าจะไปไม่แน่นอนเชื่อว่าทำใจจะก่อนกับงามอ่อนและก็หมดหัวใจ
ไอ้เด้อไปคนจอกจอกไอ้เด้อไปคนจอกจอก
ตอนนี้ไม่สงกรานต์ครับ
เป็นเจ้าเป็นตัวไว้กว่าจะได้มาจอกตัวให้ดีได้เอาพบกับเจ้าแค่ต้นใส่ออกพบกับเจ้าแค่ต้นใส่ออกตั้งอย่าให้ของเจ้าเราที่ดอกสักทีเจ้ามานี่บ่ได้ส่วนจะให้นอนลงกดผู้ใบให้ดีใจมากุมทุกน้ำน้ำตาน้องที่ลงตุกองที่ต้องที่ใจ น้องเอ้ยมาสุขเอาแต่สนุกมาในทุกหัวใจ อยากเตือนไรกินก็ทำอยากเตือนไรกินก็ทำทิ้งทุกก็ทำตัวใจเกินไป
ไปหาพ่อแม่ผู้น้องผู้แก่เสียอกเสียใจอับอายให้นะคนเขาที่มาเจ้าแนวไว้นะเองก็ได้ใจ เองก็ได้ใจน้องมองกลับไปเรื่องเพลง
ยาที่เป็นแนวนี้และคนสตรีคนไปที่มาคนไปเขาไก่เบื้องหน้าติดตาให้น้องเงียบปัดไปก็จะได้หอมเพียงปัดไปก็จะได้หอมกันสำนักในแค่มองมิตรสิงหาก้อยเบิร์สิเดินปุ่ม สิเดินกูแม่ พระเอกต้นที่นั่นของที่เราที่บอกมาสุด ลงทางเมียเขา จนส้มตาแดงอะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องทุกคนเด้อ ลูกหา อ่อนหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปากจิตปากใจหักจนเมามัวอยากออกตัวเพื่อสิบ่ได้ สาวมีผัวและเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเหมือนแก่นจันทร์ส่งสายตามา อยากคนเอาหน้าว่าเอามัน อยากถือลูกมือของผู้เป็นผัวบอกกล้าเห็นตัวเพื่อคือเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แค่เก็บหาเอาไว้ในใจกฎหมายว่า ก็มีข้อใดเป็นรู้ทางใจของพี่น้อง ลงหักเมียเขา เขาก็อยากคนไหน เจ้าต้องยืนกินกอดความเอา บัดยา คือโท คือไปในใจอยากผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกใจแต่คิดซื่อๆนั่นดอก ก็กล้าเสียงยาปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใด เจ้าเปลี่ยนใจออกหน้าการตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกกาย ก็แค่ลูกเอา สวยเจ้าเห็นตาน้องเป็นแม่อายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอก
แม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ
คือปอนหน่อยเนี่ย คือปอนหน่อยเนี่ย ไปถามหมูถามหมูเด้อเจ้าภาพเกษตรสมบูรณ์เด้อ ลงหักเมียเขา ขันเมากะยาคนได้ กินกอดความเอา บัดยา พอ ขึ้นไปในใจอยากผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่ ซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียยาปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกอาการตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกไป ต้องเห็นลูกเขา สวยเจ้าเห็นมาน้องเป็นแม่อายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเมายินดีเอาแม้เจ้าเคย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่นะครับ
เนี่ยบ่ได้ป้อนตอนบอกขึ้นมา ขอบคุณความหักแห้งใจเด้อพี่น้องครับผู้ใดเก็บกุญแจรถ เป็นรถยนต์อีซูซุได้นะครับมอบให้โทรศัพท์ส่งขึ้นหลังเวทีให้เด้อพี่น้องเด้อ ลาที่โมเมนต์รักวันโอกาสหน้าพบกันไหมพี่น้องมหาสารคามครับ โอ้ หล่อแต่ไม่ได้ไหม น่ารัก
เป็นบ้านที่มา หา อ่อน ตายยังยอม อายหักเดียวเพียงแค่กาย หัวใจอยู่หรอกนะ ฟังใจของมานะ อย่าได้โศกเลยนะ คำมันสัญญาบ่ลืมหรอกนะบ่ลืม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 รถราที่แสบลึก ยังอยู่ตึงในดวงดี ยิ่งกลางนางหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ ร้อยวันพันปี ที่ไว้ คิดทอด เดือนง่ายน้องแหนมบึงแหนมบึง แหนมบึง เดือนนี้เกิดอยู่เหนือฟ้า ที่สองนาง อายกะสิเฝ้า แหนมเบิ่งดาวดอกเออบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังนา สองเราต่าง ส่งใจ ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่ จักหน่อย คิดฮอดวงระเบียบเพียงน้อยให้หานางหน่อย ในเด้ออ่อน อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ จากวงใหม่และหนีไปจากกัน คนดี ไม่นานรอกจอมวันวงระเบียบ ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่
คือขอวงระเบียบเพียงน้อยให้นานๆหน่อย ในเด้อจอวัน อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จากวงใหม่ละนี้ไปจากกัน โอ้ย ไม่นาน หรอกจอมขวัญ วงระเบียบ ครับสำหรับมือนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ ขออวยพร ให้ พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำ คณะกรรมการผู้จัดงาน ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายทุกนายทุกหน่วย จงโชคดีและโชคดีพอจะได้พบกันไหมสำหรับมือนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
เอิ้นใส่อีปุกมันยังบอก คือมันมาตื่น ฟังทุกอย่างแล้ว มันก็ยังถึงไหนนั่นตื่นมันนั่นนอก มานี่ เป็นไงอีเฟิร์นจบตายแม่ดีหลายขวดก็แม่เห็นบ่